สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาเดินย่านชินโอคุโบะนะคะ เป็นย่านที่ มีร้านอาหารเกาหลีเยอะที่สุด พอดีว่าคุณเพื่อนนะคะมาจากเมืองไทยมาเที่ยวญี่ปุ่น นัดมาทานอาหารเกาหลีที่ชินโอคุโบะนะคะ ก็ตุ๋ยไม่ได้มาที่ชินโอคุโบะตั้งแต่เรียนจบนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะคะ เพิ่งจะมาวันนี้ก็ เออดูแปลกหูแปลกตานะคะ เพราะว่ามาตอนกลางคืนด้วยนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็น ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะคะ มาเดินย่านนี้นะคะ เหมือนเดินในกรุงโซลเลยนะคะ หรือไม่ก็แถวปูซานนะคะ เป็นแหล่งช็อป ร้านเกาหลีนะคะ แล้วก็ร้านอาหารเกาหลีเยอะมาก วันนี้มาทานหมูย่างกันนะคะ ในร้านที่คุณเพื่อนก็ เคยมาแต่นานมากแล้วนะคะ แล้วก็อยากมาล้ำลึกถึงความหลังนะคะ ก็เลยนัดกันมาทานที่ร้านนี้นะคะ อาหารเขาทำน่าทานมากนะคะ โดยเฉพาะ ผักที่ทานกับ หมูย่างนะคะ โอ้โห ผักเขาสวยงามมาก มีหลากหลาย มากเลยนะคะ ก็แบบ อื้อหือ ดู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  น่าทานไหมคะ นี่ ใครที่ชมคลิปแล้วไม่ได้มาทานด้วยก็ เออ วันหลังอยากมาทาน ทักเข้ามาได้นะคะ ตุ๋ยจะบอกพิกัดร้านให้ ขอบอกว่าร้านอร่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ เห็นราคาในเมนูแล้วไม่แพงด้วยนะคะ ก็ ถูกอกถูกใจหนุ่มๆสาวๆนะคะ <laughs> หนุ่มๆสาวๆเหลือน้อยนะคะ ก็มีสาวน้อยคนหนึ่ง ที่ไปด้วยนะคะ หมูเขาหมักมาได้อร่อยมากเลยนะคะ น่าทาน น่าทานดูผักนะคะ เห็นผักแล้วแบบ อื้อหือ ขอบอก ขอบอก ทุกอย่างอร่อยมากนะคะ อาหารเกาหลีแบบ สุดยอดในย่านนี้เลยนะคะ ถ้าอยากทานอาหารเกาหลี ที่มีหลากหลายนะคะ ต้องมาที่ชินโอคุโบะนะคะ สถานีรถไฟลงที่นั่งยามาโนเตะ ยามาโนเตะเซนมาลงที่ชินโอคุโบะนะคะ ก็จะเจอย่าน ย่านเกาหลีเลยนะคะ สมัยเรียนเนี่ยเพื่อนชาวเกาหลีนะคะ เขาพามาก็มานะคะ นี่เดี๋ยวตุ๋ยจะสาธิตการทานให้ดูนะคะ โอ้โห ผักทั้งสดทั้งกรอบทั้งอร่อย คุณเพื่อนก็เป็นคนย่างให้นะคะ แบบโอ้โห กิติมศักดิ์มาก ที่ได้คนย่างแบบโอ้โห ระดับแบบ สุดยอดของเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะน่าทานมาก แต่ละอย่างไข่ตุ๋นก็อร่อยนะคะ สลัดเขาก็อร่อย โจเรยิสลัดนะคะ แล้วก็ซุปนะคะ อร่อย อร่อยทุกอย่าง ที่นี่อร่อยทุกอย่างนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ผักดองนะคะ ผักดองอร่อยทุกอย่างเลย อยากให้มาทานด้วยกันจังเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่น ถ้าอยากมาทานร้านนี้ เออ ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะบอกพิกัดร้านให้นะคะ ถ้าวันเสาร์คนจะเยอะนะคะ เย็นวันศุกร์วันเสาร์คนจะเยอะ หลังจากทานอาหารเกาหลีเสร็จแยกย้ายกับคุณเพื่อนแล้วนะคะ คุณลูกสาวอยากทานไอศครีมนะคะ ที่แบบขึ้นชื่อเลยนะคะ นี่สองพ่อลูกก็กำลังแย่งกันแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ